สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวผัดไทดีใจเผยหนึ่งประโยคจากลูกสาวทำปล่อยโฮไม่ต้องห่างกันแล้วผัดไทดีใจนักแสดงสายฮาควงคู่น้องเจอาร์ลูกสาวหลังเรียนจบแพทย์ที่จีนกลับมาอยู่กับคุณแม่แล้วมาเปิดเผยเรื่องราวความผูกพันการเลี้ยงลูกสไตล์ผัดไทยสองแม่ลูกคุณแม่กระเตงลูกไปด้วยทุกที่ตั้งแต่เด็กไปทำงานไปร้านเหล้าไปบ้านเพื่อนท็อปก้องปิยะชุดาภาเจนเป็นต้นประหนึ่งญาติจนลูกถามคนไหนญาติจริงๆเราเอาลูกไปทำงานด้วยอยากให้เขาเห็นทุกอย่างและไม่อยากทิ้งเขาไว้เห็นแม่ป่วยตั้งแต่เด็กแต่ไม่รู้จะช่วยแม่ยังไงส่วนหนึ่งทำให้น้องเจอาร์เลยคิดเรียนหมอสอบเทียบตั้งแต่อายุสิบเจ็ดก่อนไปเรียนหมอที่จีนผัดไทยยอมรับว่าห่างกันนานเจ็ดปีต้องอดทนคิดถึงแค่ไหนไม่ร้องไห้ให้ลูกเห็นต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกเพราะอยากให้ลูกเข้มแข็งไปเรียนหมอที่จีนน้องเจอาร์เผยความรู้สึกอยากให้คุณแม่ดีขึ้นไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆภาพที่เขาไม่สบายน่าสงสารขัดกับตอนเขาปกติเขาดีดมากแต่ป่วยแล้วหงอยที่คุณแม่ไม่สบายหลักๆเป็นโรคไตเรื้อรังผัดไทยบอกด้วยว่ารู้ว่าตัวเองป่วยโรคไตตอนอายุสามสิบแปดหมอบอกว่าน่าจะเกิดจาก เอส แอล อี โรคภูมิแพ้ตัวเองเบาๆเป็นผลให้เป็นไตได้ที่ผ่านมาทำงานได้เท่าไหร่ให้ลูกเรียนก่อนต้องสะสมให้เขาเรียนให้จบแล้วก็แบ่งส่วนในการรักษาตัวเองมดดำคชาภาบอกด้วยว่าจะเคยขับเบนซ์วันหนึ่งบอกขายหมดแล้วไม่เอาอะไรแล้วเก็บเงินส่งลูกเรียนสูงๆผัดไทยเผยมดดำรู้ทุกขั้นตอนหมอเจอาเผยอีกว่าเรียนจบกลับมาแล้วมาดูแลแม่เห็นแม่ผิวไม่เปล่งปลั่งดูโทรมมากมาช่วยคุมเรื่องอาหารสำหรับคนป่วยโรคไตคุมการนอนการขับถ่ายถามว่ายอมสละไตให้แม่เจอากล่าวสุดซึ้งว่าถ้าเขาไม่สบายถึงขั้นเปลี่ยนไตจริงๆหนูยินดีร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ไตหนูกับคุณแม่ถ้าเราแมทกันแม่ก็ให้ชีวิตหนูมาไตข้างเดียวหนูให้แม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ